โอวาทของหลวงปู่สิมพุทธจาโร แห่งวัดถ้ำผาปล่อง อำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่ ท่านได้กล่าวสอนไว้ตอนหนึ่งว่า พระพุทธเจ้า ท่านจึงให้ปล่อยวาง อย่าไปยึดถือ ตัวกูของกู ตัวเราของเรา มันเป็นเพียงสมมุติ ให้เป็นตัวเราของเราเท่านั้นแหละ ถ้าแท้ มันไม่ได้เป็นของใคร เมื่อมีเหตุปัจจัยเกิดขึ้น มันก็เกิดขึ้นอย่างนี้ เมื่อหมดเหตุปัจจัยมันไปไหน ก็ละลายลงไปสู่พื้นแผ่นดิน ธาตุดินก็ไปสู่ธาตุดิน ธาตุน้ำก็ไหลไปสู่ธาตุน้ำ ไหลไปในอากาศลมก็ไปกับลม ธาตุไฟความร้อน อบอุ่นมันก็เป็นไปตามธาตุไฟ ธาตุเหล่านี้ เมื่อเขาไหลเข้าไปอยู่ในสภาพของเขา เขาก็ไม่มีความทุกข์ความเดือดร้อนอย่างไร เพราะธาตุดินน้ำลมไฟ เป็นธรรมชาติประจำโลก ประจำวัฏสงสารอันนี้มานานนับไม่ถ้วนแล้ว มาถึงพวกเรา ภาวนาแล้ว จะต้องให้รู้ให้เข้าใจ จิตมายึดมาถือเอาความทุกข์ความเวทนานี้ เป็นความหลง